สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เราตีหน้าโต๊ะเป็นวงรีเนี่ยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาลบมุมเป็นลบมุมสี่ห้าแบบนี้นะครับ แต่ว่า วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำงานหรือว่าการใช้งานเจ้าดอกลบมุมสี่ห้าด้วยนะฮะเราเนี่ยมีดอก Router เยอะมากนะครับที่ร้านเนี่ยฮะวันนี้เราจะมาใช้กลุ่มนี้ครับลบมุมสี่สิบห้า ถ้าจะกดให้มีบ่าก็ทำได้ แล้วก็มีปลายลูกปืนด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายขนาดหมายถึงว่าความหนาไม้ต่างๆกันเนี่ยเราก็ใช้ดอกที่มีขนาดต่างกันได้นะครับ หรือว่าจะไม่เป็นลูกปืนก็ได้ลบมุมแล้วก็เป็นกดล่อง วี เนี่ย ก็มีนะครับเนี่ยวันนี้ผมจะใช้ดอกนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะเลือกดอกลบมุมปลายลูกปืนที่เป็นดอกลบมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับ มีหลายขนาดนะครับ เล็กใหญ่ไปเรื่อยๆตามภาพที่เห็นเมื่อกี้ วันนี้เราเลือกดอกนี้ครับตีได้หนา ยี่สิบห้า มิลเลยนะครับ ไม้ แต่ว่าวันนี้เราใช้ร่วมกับ Router ตัวนี้เป็นของเจมารุ่นแรกเลยนะครับ ที่ปรับรอบได้ มันจะมีความนิ่มนวลนะครับ ตัวนี้จะเหมือนตรงข้ามกับรุ่นพวกมากิต้าก็คือว่าจะเหมือนบอส คือ ปล่อยแล้วล็อก อ่า อย่างเงี้ยปล่อยแล้วล็อก แต่ถ้ามากิต้าก็จะล็อก แล้วปล่อยนะครับ สำหรับเจ้า Router ตัวนี้ก็มีตัวตั้งความลึกตัวนี้นะครับ พอเราตั้งความลึกได้ ผมก็ตีตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตีแบบย้อนเสี้ยนนิดนึงนะครับ ถ้าเราเดินปกตินะครับ ผมก็เลยเดินถอยหลังอ่าอ่าเนี่ยฮะผมเดินถอยหลังหมายถึงดันมาข้างหน้าเนี่ย มันจะกินถอยหลังแต่ข้อเสียสำหรับมือใหม่ระวังนะครับ นี่ผมก็เกร็งข้อมือนะครับ คือเวลากินถอยหลังเนี่ยมันไม้มันจะไม่แตกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันจะดูดนะครับ ระวังมันจะดูดเราไปเราต้องเกร็งมือนิดนึงนะครับเนี่ย ข้อดีคือไม้ไม่แตกแต่ข้อเสียคือระวังว่ามันจะดูดนะครับ ต้องเกร็งมือช่วยนิดนึงนะครับ ครับพอถึงตรงนี้เป็นการตีตามเสี้ยนแล้วนะฮะ ก็หมายถึงว่า ไม่ย้อนเสี้ยนแล้ว ผมก็เดินตามปกติเลยคราวนี้เราก็เดินหน้าตามทิศทางการหมุนปกติ ถ้าติเดินอย่างเงี้ยมันจะไม่วิ่งนะครับ แต่ว่า เดินย้อนเสี้ยนไม่ได้นะครับ นะครับ เมื่อกี้นี้ผมตีรู้สึกมีฝุ่นหน่อย ก็เดี๋ยวใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยนะครับ ตัวนี้เป็น เจมา หกสิบ ลิตร แล้วก็เปิดออโต้ไปเลยนะครับเนี่ยฮะเราก็เสียบไปกับเครื่องดูดฝุ่นเลย และขณะเดียวกันถ้าเราเปิดเครื่อง เครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูคือถ้าฝุ่นที่มันขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะถูกเก็บจากเครื่องดูดฝุ่น แต่มันมีส่วนหนึ่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มันเล็ดลอดลงมาข้างล่างสำหรับ ตัวฝุ่นนะครับมันก็จะเห็นฝุ่นได้นะครับท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมใช้เครื่องดูดฝุ่นแล้วฝุ่นยังมีอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้โฟกัสทั้งหมดอันนี้โฟกัสด้านบนแต่จริงๆฝุ่นที่กระเด็นออกมาเนี่ยมันจะเป็นด้านล่างนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยดูแล้วอาจจะไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมอยากให้ท่านเห็นนะครับบางครั้งข้ามขั้นตอนมากเกินไปท่านอาจจะ ไม่เห็นจุดที่ผมทำบางทีมันก็มีจุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมก็อยากให้เรา ดูไปด้วยกันนะครับเนี่ยฮะผมเดินย้อน ย้อนตรงนี้มีเทคนิคอีกนิดนึงเออก็คือถ้าตีย้อนเป็นช่วงๆเนี่ยถ้ามันดูดมันก็ดูดแค่ช่วงเดียวนึกออกไหมฮะเพราะว่าไม้เราถูกกินไปแล้วมันจะดูดเฉพาะไม้ที่มันมีให้กินถ้าเรากินเป็นช่วงๆหมายถึงตีย้อนหลังนะฮะเรากินเป็นช่วงๆทีละคืบทีละคืบเนี่ย เผื่อมันดูดมันก็ดูดแค่คืบเดียวถูกไหมฮะอ่าแต่ว่าถึงตรงนี้ลงเขาเขาเรียกลงเขาฝรั่งเขาเรียกลงเขาคือตีตามเสี้ยนแล้วผมก็ตีตามเลยไม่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 ตีถอยหลังแล้วฮะตีเดินหน้าเลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้มือใหม่ดูผมไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ อ่านี่แหละครับก็ลบมุมเสร็จแล้วสำหรับโต๊ะ ถ้าท่านทำลบมุมเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับลบโค้งลบอะไร สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม